สะกินข้าวร่วมพา เบิ่งดูได้จักโต ป้ารถก็ใส่อันโซลาร์เซลล์นะ รถเพิ่น เออ เป็นตาแซ่บแท้
เอาหลานไทย
เออ โต
ที่ไหน
เออ เป็นตาแซ่บแท้บาดนี้
แปะมาลูกแปะ
จะแปะมา เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้ดอก แซ่บบ่แมว นี่พัทยาเด้อ คืองามเด้อ ปากแดงสวยๆ อยู่นะ ผัวเนี่ย ผัวนั่นนั่นนั่นน่ะ เออ หั่นเด้ มีฮอดปลาค่อ เอ้า กินแซ่บๆ
อันนั้นหั่นเบิดละ
ยังอยู่ ว่าจะไปซื้อแบบ กินข้าว
เฮ้ย กินข้าวก่อน
กินข้าวแน่ น่าจะแปะ
งมปลาแล้ว
เอ้า แล้วพ่อใหญ่นี่ก็นอนอยู่ผู้เดียวนี่ พ่อใหญ่บ่กินข้าวนำค่ะ พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ตูบ พ่อใหญ่ตูบ
มันก็เป็นคือกัน
เป็นไม่รับ เอาเป็นบ้าแค่สเตอร์
หาแค่สเตอร์อีก โอ้ย มันมาด่าแค่สเตอร์อีกแล้ว บัดนี้แค่สเตอร์ก็อยากเป็นแค่สเตอร์เลยเนาะ
เดี๋ยวใส่เสื้อทั้งปี
ของเขา
ก่อนค่ะ บักลือเว้าทางแดงกะเม็ด
โอ้ย ตัวนี้แหละ อย่าไปว่าแต่บักลือเถอะ เรื่องกันนี่ล่ะ
แล้วก็
บักลือหั่นเหรอ
หาได้ปลาโก
อย่า อย่า พี่บ่าวไปแล้วเด้อ อย่า <laughs> อย่าให้พี่บ่าวเว้า <laughs> เห็นบ่เว้าใส่กูหลาย ว่าสิว่าแล้วนะพี่บ่าว แซ่บ แซ่บบ่พัทยา นั่งใกล้อันที่รัก <laughs> พัทยา
เข้าไป นี่อะไรจะใส่เสื้อทั้งปีนี่ย้อน
เออ
เข้า
ฟ้าวหลายบ่
เดี๋ยวนำเลย
แม่นน่ะ
งมปลา
เอ๊ะ บ่แม่นนายแมว เออ บ่แม่นนายแมวเนี่ย
สู้ปลา
นี่ สู้ปลาของแท้เด้อ อ้ายบอก
สู้ปลา ซื้อคนที่มากิน นี่ บ่แม่น
มันบ่แม่น นี่ แซ่บละกิน ครอบครัวเด้อ นี่เด้อ
ปลาจี้ปลาเผาแซ่บเลย
ของสดเด้อ นี่เด้อ
หอยเขาบ่ให้เด้อ หอยคนงม
ปลา
หอยขัวกูสิอึด
หอยขัวแล้วก็ได้
หอยเหลืองคักอยู่เด้ เอาไปผัดกะเพรา
เหลืองก็เก็บไว้อยู่
เออ เอารถ เอารถ มันจะบ่มานี่กินข้าว
โอ้ย บักอันนั้น เอาจ้ำน้ำจิ้มหวาน บ้าเนาะ มันกินน้ำอันโทรศัพท์ กูจะมายากประมาณ
ลูกตาออมให้มันกินเมื่อมันเว้า
ย้ำอยู่บ่ มีแก้วย้ำอยู่บ่
แม่
ไม่ได้ไข่
เขาบ่กินน้อย
ความแซ่บมันเว้า เฮ็ดไปสัง บักไปสัง ลูกบักออม
แบงค์บ่
บักหนา บัก บักตัง
ไปเฮ็ดเพิ่นกิน
ลืมชื่อมัน